ยินดีต้อนรับสู่การเอาตัวรอดในการเล่น Five Nights at Freddy เย้ โอเค ก็วันนี้นะพอเราก็จะพูดถึง Freddy นะครับ เราจะเห็นว่า Freddy นี่เป็นตัวตุ๊กตุนนะครับ ไม่ใช่ตุ๊กตุนเลยถึงว่าจะว่าไปนะครับแต่ Freddy มันก็มีร้านพิซซ่าเป็นของตัวเอง จะเป็นทางเป็นท่อ นั่นแหละ เป็นด่านที่เราต้องเล่นในภาคที่2แล้วก็จะมีเมาส์ไว้ทำอะไรไม่รู้ช่างแม่ง โอเค นี่คือวิธีการเตือนภัยนะครับ เวลาที่เราเจอ Freddy ให้จ้องตานะครับเมื่อเราเจอ Rabbit นะครับจ้องตาทำไมวะ ถ้าใครหลับตาก่อนนะครับคนนั้นแพ้นะครับ ไม่ใช่ แล้วทำไมต้องมารอรถด้วยเนี่ย ไม่ใช่มารอรถนี่หว่ารอไฟแดง เปิดไฟเลี้ยว เมื่อไหร่จะไปวะเนี่ย ปวดหัวเลย ขำทำไมวะ เวลาที่จะเจอฟ็อกนะครับ เราต้องเปิดไฟฉายนั่นเองครับ ไม่ใช่ หมายถึงไฟฉายอีกไฟฉายหนึ่ง เนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ไฟฉายสปอตไลท์ หมายถึงไฟฉายโทรศัพท์ เนี่ย สวัสดี บ๊ายบาย เนี่ยใช้ได้ด้วย นั่นแหละ เราต้องเล่น จนถึงภาคที่4และภาคที่2มันก็จะมีประตูให้ปิด แม่กูเข้าไม่ได้ถ้างั้นกูต้องทำไงล่ะ ปวดหัวเลย แล้วนั่นแหละเป็นคนที่เก่งที่สุดในการ อยู่ในเกมนี้ เปิดกัน ปิดไปเลย เมื่อไหร่จะมาวะเนี่ย จะออกไปแต่ขอบฟ้า ผมเอาไฟฉายมันไม่มีเว้ย โปรดเล่นอย่างสนุกนะครับในการเล่น Five Nights at Freddy สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมจะมาบรรยายเรื่องการ อะไรไม่รู้ รู้สึกหลงตัวเอง ไม่เห็นจะดีเลยมีแต่เรื่องโกหกทั้งนั้น เราเป็น Freddy เรามีการหลอกพวกคน ไม่ใช่มีการ อันนี้ เราต้องหลอกผู้คนสิ ใช่ไหม อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ อย่าที่เขาว่าอย่าไปเชื่อมันเมื่อไหร่มันจะมาวะเนี่ย